สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกๆท่าน มื้อนี้แม่เจี๊ยบพามาเก็บคะน้าจ้ะ คะน้าที่ปลูกในกระถางจ้า แม่เจี๊ยบสิเก็บไปผัดน้ำมันหอยกินกับข้าวสวยฮ้อนๆจ้า ผักกะบ่ใหญ่ปานใดเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าแม่เจี๊ยบก็สิมาเก็บไปจ้ะ เก็บไปผัดเนาะจ้าเนาะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า ก่อนอื่นเนาะจ้าเนาะ แม่เจี๊ยบก็สิผัดกระเทียมกับน้ำมัน ใส่หม้อกระทะนี่ล่ะจ้า หม้อกระทะกะเก่าก็อย่าว่ากันเด้อจ้าเด้อ ผัดให้หอม แล้วก็เอาผักที่เฮาตัดมาเนาะจ้าเนาะ ลงไปเลยจ้า สูตรการทำอาหารของแม่เจี๊ยบบ่มีหยังตายโตเด้อจ้าเด้อ เฮามักจั่งใดเฮาก็ใส่จั่งซั้นจ้า มักชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยก็ตัดชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยแล้วแต่ความมักเนาะจ้าเนาะ แม่เจี๊ยบก็สิใส่น้ำมันถั่วเหลืองลงไปจ้า ตามใจชอบเลยจ้า แล้วก็สิตามด้วยน้ำมันหอยเนาะจ้าเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้า ตามใจชอบจ้า หลังจากนั้นก็ใส่รสดีลงไปจ้า ใครสิใส่น้ำตาลก็ใส่เด้อจ้าเด้อ แม่เจี๊ยบก็สิใส่น้ำตาลลงไปคือกันจ้า หลังจากนี้ก็ผัดให้เข้ากันเนาะจ้าเนาะ ผัดจนได้ความพอใจของเฮาล่ะจ้า ผัดไปเรื่อยๆจนผักยุบเนาะจ้าเนาะ เติมน้ำนิดหน่อยนะจ้าเนาะ ผัดไปเรื่อยๆจ้า พอผัดได้ตามที่เฮาต้องการแล้วเนาะจ้าเนาะ สุกแล้ว ไผมักผักเปื่อยก็ผัดไปอีกจ้า คันบ่มักผักเปื่อยก็ส่ำนี้ก็โอเคแล้วจ้า หลังจากนี้นะจ้า ตักเสิร์ฟได้เลย น่าทานไหมคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นผัดน้ำมันหอยคะน้าเนาะจ้าเนาะ แม่เจี๊ยบก็ปลูกเอง เก็บมาทำกับข้าวเอง ขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้าเนาะ ฝากเป็นกำลังใจในเด้อจ้าเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณค่ะ ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ